อนุมัติมาในส่วนของโครงการค้ำประกันสินเชื่อนะครับ
ครับ
Portfolio Guarantee Scheme นะครับหรือว่า
อืม
พี จี เอส
ครับ
ระยะที่สิบนะครับวงเงินค้ำประกันรวมกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นมาตรการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME นะครับก็แบ่งรายละเอียดนะครับคือวงเงินค้ำประกันรวม ห้าหมื่น ล้านบาท
ครับผม
ก็คือไม่เกิน สี่สิบ ล้านบาทต่อรายรวมทุกสถาบันการเงินและการยื่นขอค้ำประกันขั้นต่ำครั้งละไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับอายุการค้ำประกันไม่เกิน
อืม
สิบ ปีระยะเวลารับคำขอค้ำประกันสินเชื่อ สอง ปีนับจากวันที่ครม.อนุมัตินะครับ
ครับ อืม
ค่าธรรมเนียมการค้ำประกันรวมทั้งโครงการเฉลี่ยไม่เกินร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ต่อปีและสามารถจัดสรรอัตราค่าธรรมเนียมการค้ำประกันสินเชื่อที่รัฐบาลจ่ายแทนผู้ประกอบการ SME ในแต่ละโครงการย่อยได้ตามความเหมาะสมนะครับมีการจ่ายค่าประกันชดเชยบสย.จ่ายค่าประกันชดเชยตลอดโครงการ สิบ ปีโดยบสย.จะเริ่มจ่ายค่าประกันชดเชยครั้งแรกในปีที่สองของการค้ำประกัน
ครับ
และในปีถัดไปจนสิ้นสุดการค้ำประกัน การขอรับการชดเชยรวมทั้งสิ้นไม่เกิน เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท
อืม
นะครับซึ่งประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับผู้ประกอบการ SME จะได้รับสินเชื่อเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่น
อืม
หกพันเก้าร้อย รายนะครับก็ก่อให้เกิดสินเชื่อในระบบสถาบันการเงินไม่ต่ำกว่า
อืม
หกหมื่น ล้านบาท
ครับ
นะครับซึ่งถือว่าโครงการ พี จี เอส ระยะที่สิบนี้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ก็คือผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมได้อย่างชัดเจนนะท่านก็ไปติดต่อสถาบันการเงินกันได้นะครับ
อืม ครับ ขนาดย่อม อา อา คุย